สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาชมดอกหนามดุนะคะ เป็นแคคตัสชนิดหนึ่ง หนามดุมาก กิ้งก่าหรือจิ้งเหลนจิ้งจก มาเกาะตามลำต้นแล้วส่วนใหญ่จะไม่รอดนะคะ ติดหนามนี้ดิ้นออกก็ไปติดอีกหนามหนึ่ง ส่วนใหญ่จะตายอยู่คาต้นนะคะ ช่วงนี้ออกเยอะมากเลย นี่นะคะ ออกเยอะมากเลย ถือว่าปลูกง่ายค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยหน่อ ไม่จำเป็นต้องผสมเกสรนะคะ หน่อเขาก็คือหัวกลมๆอย่างนี้นะคะ เอาไปชำในดิน ก็จะติดเลยนะคะ ไปวางไว้เฉยๆอย่างนี้นะคะ ขึ้นง่ายได้ ขึ้นง่ายมาก ต่อไปมาดูฝั่งนี้นะคะ อ่า อันนี้อีกนะคะเนี่ย มีทั้งดอกตูมและดอกบาน ขึ้นง่าย เอาหน่อไปวางที่ดินก็ขึ้นแล้วนะคะ เวลาจับต้องระวังเกาะ เกาะมือแล้วไม่ปล่อยเลยนะคะ พอเราเอานิ้วนี้ออก มันก็มาเกาะอีกนิ้วหนึ่ง เทคนิคต้องใช้ไม้กดหัวมันไว้นะคะ แล้วก็ดึงมือขึ้นมา แรงๆ หลังจากนั้นหนามก็เกาะติดนิ้วมือเรามาด้วยนะคะ เราก็ต้องไปแกะหนามออกนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลย หนามดุมาก ให้ดูหนาม หนามเขาจะเป็นหนามตะขอนะคะ หนามดุหรือหนามตะขอนี่แหละ เนี่ยตะขอสีดำเข้มๆ โค้งเข้าอย่างนี้นะคะ เกาะติดนี่ต้องหาผู้ช่วยคือเอาไม้กดหัวเขาไว้แล้วดึงมือเราขึ้นทันทีนะคะ ไม่งั้นจะเกาะเราไปเรื่อยๆ ไม่ยอมปล่อยจนจิ้งจกจิ้งเหลน ตุ๊กแกหรือกิ้งก่าอะไรตายคาต้นมาเยอะแล้วนะคะ อ่านี่อีกต้นนะคะ อยู่โซนหน้าบ้านนะคะ ดอกเยอะมากเลย มานับกันว่ามีกี่ดอก ต้นหนามดุหรือหนามตะขอ เมื่อสองวันนี้มี เอ่อกิ้งก่าหนึ่งตัวมานอนพาด นอนพาดอยู่บนต้นตายนะคะ เหม็นเน่ามาก ก็เลยเอาไม้เขี่ยออกนะคะ บางครั้งจิ้งเหลน ก็มาตายจนเป็นโครงกระดูกนะคะ อ่า กี่ดอกเอ่ย บานวันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ เจ็ดดอก ดอกตูมนะคะ ดอกตูมมากมาย ถ้าบานพร้อมกันนี่ เป็นประมาณยี่สิบกว่าดอกเลยนะคะ ถ้าบานพร้อมกันนี่ นี่ เยอะมาก ปลูกง่าย แมลงกลัวไม่กล้ามายุ่งนะคะ พันธุ์นี้จะไม่มีเพี้ยมีลา ปลูกง่ายใช้หน่อปลูกไม่จำเป็นต้องผสมเกสรให้เหน็ดเหนื่อยนะคะ นี่มีเกสรตัว เกสรตัวผู้ นี่นะคะที่เป็นผงผง ยาวๆนี่เป็นก้าน ยาวๆนี่คือเกสรตัวเมียนะคะ อันนี้คือละอองเกสรตัวผู้ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ แนะนำและพาชมดอกหนามตะขอหรือหนามดุนะคะ แมลงตายมากมายโดยเฉพาะจิ้งเหลนจิ้งจก แล้วก็ กิ้งก่านะคะ ตายมาแล้วหลายตัว ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย